สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้น้ำจะพาไปเที่ยวนะคะ ไปเดินป่า ก็คือผาหินดำนะคะ เป็นจุดชมวิวอีกหนึ่งที่ของภูเก็ตนะ แล้วก็ไปหาที่น้ำไปพักผ่อนบ่อยๆด้วยนะคะ ตอนเย็นเนาะ
Okay.
You see that? Big bug.
ผาหินดำ โอเค นี่ที่จอดรถนะคะ ทางขึ้นมาค่อนข้างลำบากนิดนึงแต่ว่าโอเค You drive good. I know you like it. มีทางขึ้นของเรา แต่ว่าตรงไปทางนี้ไม่รู้คือไป ไหน
What's up this way?
I don't know. Okay. So exciting. Not too far though.
No?
No.
You there yet?
Maybe just 3 kilometer.
Oh.
<laughs>
But look how tall, look how steep it is.
Yeah. โอ้ทางค่อนข้างชันนิดนึงนะคะ นี่ แค่นี้ก็หอบแล้วเนี่ย ทางที่เราเดินลงมา Oops. จะมีราวจับด้วยนะ โอ้ทางชันอยู่นะ มีคนมาด้วยระหว่างทางจะ
สวัสดีครับ
<laughs> เหนื่อยไหม เหนื่อยไหมคะ เหนื่อยไหม ไม่เหนื่อย เขาจะมีเป็นรากไม้ให้เราเดิน เหมือนขั้นบันได It's good. It's good. สวัสดีค่ะ
Ooh, look out.
Yeah, before they have but they fall. ตรงนี้นะทุกคนมันจะมีลวดหนาม แต่ว่าเหมือนมันล้มเลยนะคะ บอกได้เลยว่า หอบเอาเรื่องโขดหินค่ะทางเดินเหมือนจะใกล้ถึงแล้วเป็นป่าไผ่เลยโอ้ยถึงแล้วกี่นาทีเนี่ย7 นาที Here we go ถึงแล้วนะทุกคน Oh my god. นี่ทางที่เราออกมาจากไหนตรงนี้นะคะดูนี่โอ้วันนี้ไม่มีลมเลย Wow. How's it? Cool?
Yeah.
Wow, look at that Nai Harn Beach.
Yeah, empty, right?
Yeah, well, still early. อันนั้นหาดที่เราไปนั่งประจำประจำ
But look,
Is that Yat Nui? Yat Nui Beach.
Yeah, on the other side. No, it is right there.
Is that we go?
Yeah.
You remember that?
That's Prantem.
แหลมพรหมเทพ
Yeah. But yeah, that's Nui, Yahad Nui Beach.
If where do we go? We walk to up there, right?
I think it's just on the other side of that, isn't it?
Sure? Hmm. Be careful นะ Can you sweep here? If right here, you do like this. Down more, more, more. Yeah, I can't get it. Okay.
1, 2, 3.
ขาลงนะคะ ขาลงก็จะง่ายกว่าขาขึ้นนิดนึงเนาะ มีค่ะ มีที่จับด้วย โอ้มดเต็มเลย น้องมดเดินทางไปไหนกันนะ
And there was water, like
Whoa, it's nice now.
and there was water.
พาชมวิวตอนเย็นกันนะคะทุกคน
Look at that farm. Good.
ตรงนี้จะเป็นหาดนายฮานนะคะ ชื่อหาดนายฮาน จากที่พักแนมมาขับมอเตอร์ไซค์มาก็ใช้เวลา 5 นาทีเองนะคะ ก็จะมาทุกวันประมาณ 4 โมงเย็นถึง 6 โมงเย็นนะคะ น้องช้างก็จะมาทุกวันเหมือนกันนะคะ ก็สามารถให้อาหารน้องได้ เขาจะมีคนขายน้ำอ้อยอยู่อะไรประมาณนี้ค่ะ ทุกคนที่หาดก็จะตื่นเต้นกับน้องช้างมาก เด็กๆที่เห็นเด็กๆที่ชายหาดนะคะ ก็จะเดินตามน้องตลอดเลยนะคะ น่ารักมากๆเลย ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาชมคลิปกันหวังว่าจะสนุกกับคลิปนี้นะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย